บรรยากาศวันนี้ ลมค่อนข้างจะแรงมากนะครับ ครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ มื้อนี้ว่าสิมาเกี่ยวข้าวนาพ่อใหญ่เซียงนะครับ นัดรถมาเกี่ยวให้ คงก็ได้ประมาณครึ่งเดือนครับ <laughs> ข้าวจากยืนก็เริ่มล้มแน่แล้วนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ประมาณ 20 ไร่บ่ครับ ผมก็บ่แน่ใจ เป็นข้าวหอมมะลิทั้งหมดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ นาหว่านนะครับ นาหว่าน นาคนขี้คร้านนะครับ นี่ครับ สภาพฮวงก็ประมาณนี้แหละครับ มาน่องมาแนง นี่ครับ เบื้องต้นครับ นาหว่านบ้านพี่น้อง คือสิบ่เป็นแนวนี้เนาะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงครับ เดี๋ยวสิว่าบูลลี่นาหว่านนะครับ บ่แม่นนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ กระดอกระแดอยู่ครับ เบิ่งลำต้นเลยครับนี่ นี่ มันให้จิ้มแข้ว เอารถน้อยเกี่ยวนี่ดีอยู่หยังนะครับนี่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มะลิ 105 นะครับ บ่แม่นนาโนนนะครับ ปลูกมะลิ 105 ได้อยู่ครับ ทีเด็ดครับนี่ ต้นสโน สโนกับข้าวนะครับ นี่แปลงนี้ที่ผมมาตัดนะครับ แปลงนี้ที่ผมมาตัด ก็กำลังเมีบนะครับ กำลังจะเป็นข้าวที่มีความสุภาพอ่อนโยนนะครับ นั่นคืออ่อนน้อมถ่อมตนก็คือนอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไฮ่นี่จะเป็นไฮ่นาทามนาใหญ่นะครับ ข้าวจะได้หลายอยู่ไฮ่นี่แหละครับ นี่ครับ คือข้อเสียของข้าวนาหว่านนะครับ มันจะอ่อนแอเนี่ย แล้วก็จะล้มนะครับ ถ้าหว่านหนาหลายก็จะฮวงบ่ใหญ่ครับ จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิถูกสูตร แต่ว่าข้อดีของนาตัวนี้ก็จะหญ้าบ่มีครับ แต่ว่าจะล้มครับ ถามว่าล้มตัวนี้เอารถน้อยเกี่ยวได้บ่ ก็เกี่ยวได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะช้าแหน่นะครับ พอดีเพิ่นบ่ทันใจนะครับ บ่ทันใจวัยรุ่นนะครับ ให้รถใหญ่มาเกี่ยวให้ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวข้าวพ่อใหญ่เซียงครับมื้อนี้ เกี่ยวแล้วก็สิลักขึ้นรถไปขาย อย่าเว้าเสียงดัง ลาวสิได้ยิน